สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 นะครับ เช้านี้ก็จะมาดูในเรื่องของการพ่นธาตุรองและก็อาหารเสริมให้กับต้นทุเรียนขณะที่ยังมีใบอ่อนอยู่นะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนที่ผมได้ปลูกมา 4 ปีกว่าๆนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนมือใหม่มารับชมไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่อาจจะยังสงสัยนะครับ ยังสงสัยอยู่ ถ้ามียอดอ่อนแทงออกมาเนาะ เราจะพ่นธาตุรองอาหารเสริมให้ได้เมื่อไหร่ ผมก็เคยทำคลิปไปนะครับ ถ้ายอดอ่อนนะครับ ถ้าทุเรียนแทงยอดอ่อนออกมา พอเป็นใบกลางสัก 2-3 ใบนะครับ เราสามารถพ่นให้ได้เลยนะครับ พ่นเลยไม่เป็นไรนะครับ ที่พามาดูต้นนี้ก็พอดีนะครับ มันพอดีเลยนี่ครับ มียอดที่ออกมานะครับ ผมก็ทำคลิปไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ เกี่ยวกับการดูแลในเรื่องของการป้องกันซันเบิร์นเนาะ มาดูกันเลยนะครับ เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมตัดนะครับ ตัดลำต้น ก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เลี้ยงดูไปนะครับ นี่ครับ การพ่นธาตุรองอาหารเสริมเนาะ นี่ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้คือใบกลาง ใบกลางนี่ครับ ใบมันกลางออกมา ขณะที่เป็นยอดอ่อนแบบนี้นะครับ ที่มันเป็นยอดอ่อนเยอะๆนี่แหละนะครับ พอมันกลางออกมาได้สัก 2-3 ใบเนาะ มันจะถอดไล่ๆกันออกมานะครับ มันก็มีใบดาบ มีใบดาบอยู่บ้างนะครับ เนี่ย พ่นเลยนะครับ พ่นเลยเนี่ย อันนี้ผมพ่นไปเมื่อวานนะครับ พ่นไปเมื่อวาน ขณะที่พ่นตอนเป็นตอนเช้านะครับ เป็นตอนเช้า เราจะพ่นตอนเย็นก็ได้ พ่นตอนเช้าก็ดีนะครับ ที่พ่นตอนเช้านะครับ ผมพ่นไม่เกิน 8 โมงเช้า เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ซึ่งมันเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ อากาศมันจะร้อนมากนะครับ8โมงกว่าๆขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะร้อนนะครับ ร้อนเลย ยิ่งตอนบ่ายน่ะร้อนจัดเลยนะครับ ผมพ่นไม่เกิน8โมงเช้านะครับ แต่ถ้าเป็นตอนเย็น ช่วงนี้ตะวันมันก็จะลงเร็วหน่อยนึงนะครับ เราก็พ่นได้5โมงนะครับประมาณเกือบ5โมงเย็นเนาะ4โมงปลายๆนะครับ เราพ่นเลยเพราะว่า ช่วงที่มีความร้อนตอนกลางวันเนี่ยนะครับมันยังระอุอยู่เนาะ พอมันจะเข้า5โมงเย็นเนี่ยมันก็คลายความร้อนลงนะครับ พ่นก็ดูใบทุเรียนนะครับถ้าใบยังยุบอยู่เราก็อย่าไปพึ่งพ่นนะครับสำหรับการพ่นตอนเย็น เราก็รอให้ใบมันสดชื่นเนาะเราถึงได้พ่นนะครับ ที่ผมพ่นไปเมื่อวานนี่ครับขณะที่มี น้ำค้างนะครับช่วงนี้มันเป็นน้ำค้างเนาะ เราก็ปล่อยให้น้ำค้างเนี่ยมันเริ่มแห้งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเนี่ยเกือบ7โมงนะครับที่ผมทำคลิป นี่ใบมันยังมีน้ำค้างอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันยังเป็นคราบน้ำค้างอยู่นี่พอเรา จับดูนี่ครับ เนี่ยเปียกนะครับเปียกเลยนี่นะครับ ใบอ่อน มันก็ไม่ถึงเนาะ มันไม่ถึงใบอ่อนเดี๋ยวนะครับดูตรงนี้ อันนี้ครับ เพื่อความชัดเจนเลยครับ นี่ยังเห็นคราบไอ้ น้ำค้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันยังเห็น คราบน้ำค้างนะครับ เปียก เนี่ย รอนิดนึงนะครับรอนิดนึง ช่วงนี้มันอาจจะแห้งเร็วอยู่เพราะว่า มันไม่มีก้อนเมฆนะครับตอนเช้า มันจะมีแต่แสงตะวันตรงๆเนาะ พอมันขึ้นมานะครับแสงตะวันขึ้นมาใบพวกนี้มันก็จะเริ่มแห้งนะครับเนี่ย อีกหน่อยก็พ่นได้เลยครับนี่ อาหารรองอาหารเสริมนะครับธาตุรองอาหารเสริม ธาตุรองก็เป็นแมกนีเซียมเนาะแมกนีเซียมอาหารเสริมก็จำพวกเหล็กนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นใบทุเรียนที่มันกางออกมาเนาะถ้ามันเป็นจุด จุดขาวๆนะครับเป็นจุดเหลืองๆเนาะ เหลืองๆขาวๆอยู่ในใบเป็นจุดเป็นจุด อันนั้นก็ส่วนมากจะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก ธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นอาหารเสริมนะครับ เราก็พ่นได้เลยนะครับ เนี่ยผมพ่นไปเมื่อวานนะครับ ใบก็ไม่มีอาการที่ จะบิดงอนะครับไม่มี ขอเพียงแต่ว่าอย่าผสมเยอะนะครับอย่าผสมเยอะ เราก็ฉีดพ่นไปเลยถ้าเป็นถังพ่นนะครับทุเรียนที่เพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับถ้าเป็นถังพ่นเราก็พยายาม ใช้หัวพ่นนะครับเราก็แทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปในต้นเนี่ยนะครับ ก็พยายามพ่นให้มันโดนใต้ใบนะครับ ใต้ใบ พอเราพ่นเข้าไปทางนี้ แล้วก็ ขึ้นไปบนยอดนะครับ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะสาดขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็ รอให้ละอองมันหายก่อนเนาะ ถ้ามีลมก็อยู่ด้านทิศเหนือลมนะครับ แล้วก็ ฉีดขึ้นไป แล้วเราก็ไปเดินไปฉีดฝั่งโน้นนะครับ ก็ฉีดมาทางนี้นะครับ ฉีดใต้ใบ จากนั้นเราก็ฉีดที่หน้าใบนะครับ ผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ฉีดฉีดฉีดไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับการพ่น ธาตุรองอาหารเสริม เพื่อนๆบางท่านยังกลัวอยู่นะครับ ยังกลัวอยู่ ขณะที่มีใบอ่อนไม่กล้าที่จะพ่นนะครับ กลัวว่าใบทุเรียนมันจะมีปัญหา อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี ผมก็ทำแบบนี้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าพ่น จนเปียกไหล อีกอย่างหนึ่งก็อย่าผสมจนเกินนะครับ จนเกินโดสที่เขาระบุไว้นะครับ พยายามผสมต่ำๆนะครับ ต่ำกว่าปริมาณที่เขาบอกนะครับ เขาบอกว่าผสมสัก 10 ซีซี เราก็ลดมาสัก 8 สัก 9 นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นทุเรียนต้นเล็กต้นนั้นนะครับ ที่ผมทำคลิปไปวันนั้น ที่ ตอนจบคลิป ผมก็ ไม่ได้พูดให้ชัดเจน เกี่ยวกับยอดนะครับ เกี่ยวกับยอดที่มันงอเนาะ ก็เป็นต้นที่ผมปลูกหน้าหนาว ดูนิดนึงนะครับ อันนี้ครับ ยอดมันจะงอนะ เวลามันขึ้นเนี่ยนะครับ ทอดยอดออกมามันจะงอลง อันนั้นก็เป็นปกตินะครับ บางครั้งมันก็ไม่ตรงตลอดนะครับ ยอดทุเรียน มันอยู่แต่ละต้น บางต้นมันก็ชี้ตรงนะครับ บางต้นมันก็งอลงอย่างนี้ มันอาจจะงอ ยอดมันจะอ่อนนะครับ ยอดจะอ่อน อีกหน่อยมันยอดมันจะตรงขึ้นนะครับ มันค่อยๆขยับขยับขึ้น มันก็เหมือนกับ ต้นไม้ทั่วไปนะครับ บางต้นที่มันขึ้นมาเนาะมันก็งอ พอมันแข็งแรงมันก็ตรงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาดูนะครับ เกี่ยวกับการพ่นธาตุรองแล้วก็อาหารเสริมให้กับต้นทุเรียนขณะที่มี ยอดอ่อนใบอ่อนแทงยอดออกมานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ